ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปใหม่ของตาลอีกแล้วนะคะ ซึ่งชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าของน่าลอง น่าใช้นะคะใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ซึ่งตาลเนี่ยทำคลิปนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวตาลจะลิงก์นะคะ อี พี แรกนะคะไว้ตรงข้างล่างคลิปนะคะ เพื่อนๆคลิกไปดูกันได้เลยนะว่ามีอะไรนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ตาลซื้อมาบ้างนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ item ใหม่ๆนะที่ตาลแบบว่าไปได้มาแล้วก็ดูรีวิวมาจากบล็อกเกอร์คนอื่นๆนะคะ ว่าเขาใช้แล้วดีตาลก็เลยไปซื้อตามมานะคะ แล้วก็จะมีของที่ตาลสนใจส่วนตัวด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากซื้อตามนะคะ ก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ item แรกเลยนะคะ item แรกที่ตาลได้มานะคะ เป็นชิ้นที่สองที่ตาลได้มาแล้วนะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Cathy Doll นะคะ ตัวนี้คือ เอ เอ Matte Powder Cushion Oil Control เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้เนี่ยอ๋อในเซเว่นมันจะมีเป็นอันเล็กเนาะ ก็คือมันจะเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม Natural Beige นะคะ ซึ่งตาลเนี่ยได้ใช้มาแล้วนะ ก็คืออันนี้คือตาลใช้หมดแล้ว เดี๋ยวตาลจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าตาลใช้หมดขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็คือ packaging ข้างในนะ ตาลให้ดูอันเก่านะคะ เพราะว่าอันใหม่ตาลยังไม่ได้แกะใช้นะคะ พอเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีแบบ sponge นะคะ ที่เป็นแบบว่าตัวพัฟของของของ โอ้ยลิ้นพัน <laughs> ของของ cushion นะคะ แล้วก็เปิดเข้ามามันจะเป็นฟองน้ำแต่ตาลดึงฟองน้ำออกไปแล้วนะ เพราะว่าตาลใช้หมดแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากๆ เพื่อนๆคนไหนที่หน้ามันมากๆนะคะ แล้วก็แบบว่าใช้ cushion สีไม่ค่อย matte นะ ใช้ cushion แล้วหน้าลอยนะ ใช้ cushion แล้วไม่โอเคนะคะสำหรับตาลเนี่ย ตาเนี่ยเป็นคนที่ผิว undertone เป็นเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นสาวใต้อะตาลจะผิวอมเหลือง ค่อนข้างที่จะเป็นขาวเหลืองไปทางบางครั้งก็คล้ำนะถ้าโดนแดดมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลองใช้ cushion นะคะในเซเว่นน่ะ ตาแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะ ชิ้นที่สองเลยนะคะ ชิ้นที่สองเนี่ยเป็นลิปสติกค่ะ ตัวนี้เป็นลิปสติกของ U-Star นะ ถ้าตาลจะไม่ผิด อ่าใช่ค่ะ เป็นรุ่น Signature Selfie Reflection Lipstick นะคะ ตัวนี้เนี่ยตาลเห็นมีคนแบบว่ามีบล็อกเกอร์บอกว่าใช้ดีใช้แล้วแบบมันมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวตาลจะลองแกะมาลองดูนะ สีที่ตาลซื้อมาเนี่ยคือมันเหลืออยู่อันเดียวด้วยนะคะ รุ่นนี้ตอนที่ตาลไปเซเว่นเนี่ยตาลได้เบอร์ศูนย์หนึ่งมานะ แท่งนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเขียนว่ารุ่นเซลฟี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตาลจะลองปาดเนื้อนะ เปิดเข้ามา นี่สีมันก็จะแบบ สีของมันก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตาลลองสวอชให้ดูนะว่าสียังไงบ้าง โอเค นี่ค่ะ ที่มือตาลเห็นนะ สีประมาณนี้นะคะ ตัวถัดมานะคะจาก Baby Bright นะคะ ตัวนี้ตาลไปเห็นมันน่าสนใจดีนะคะ ตัวนี้มันเป็น Baby Bright Fresh Aloe Cushion Lip ศูนย์สอง นะคะ สี่ศูนย์สอง นะ ชื่อสี Sweet Fuchsia นะคะ มันเป็นลิปที่เขาบอกว่าเป็นลิป cushion อะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะค่ะ ใครเคยใช้มั่งลิป cushion เดี๋ยวตาลขอแกะดูก่อนนะค่ะ หน้าตาของลิป cushion นะคะ Aloe Cushion Lip นะคะ มันจะเป็นเหมือนกับสองด้านเป็นแท่งแบบปากกานะคะ ก็คือเหมือนกับเขาว่าให้เราใช้ด้านนี้หัวหยดน้ำอะแต้มเข้าไปในปากแบบด้านในปากแบบนี้นะคะ นี่ ไว้ โหสีสวยมากเลยดูสิ แล้วก็ด้านนี้เหมือนกับเขาให้เราใช้ ตัวฟองน้ำอันนี้ค่ะ แล้วก็เกลี่ยแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหมไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว เกลี่ย นี่นี่มันก็จะแบบได้ลุคแบบว่าเป็นแบบตุ๊กตานิดนึงอะค่ะ เอ้ยน่าเล่นน่าเล่นอันนี้ อันนี้เดี๋ยวลองเล่นให้ดูเดี๋ยวค่อยลองเล่นให้ดูนะค่ะชิ้นถัดไปนะคะ คืออันนี้เลยค่ะ Cute Place Juliet Rose Eau de Parfum น้ำหอมสำหรับผิวกายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเห็นมีคนรีวิวอีกแล้วนะว่ามันหอมมากนะคะ ตาลก็เลยแบบน้ำหอมยาย่าน้ำหอมยาย่าของ Cute Place นะคะ ปกติตาลจะใช้ แบบพี่ชมพู่นะ แต่ว่าตาลไม่เห็นมีขายในเซเว่นแล้วอะใครรู้ไหมว่าเขาแบบเอาออกไปแล้วหรออะไรเงี้ย คือแบบอันนั้นนะหอมมาก ตาลชอบมากเลยค่ะ กลิ่นมันอ่อนๆ แต่อันนี้เดี๋ยวขอดมกลิ่นแป๊บ อืม กลิ่นนี้ก็หอมนะคะ มันแบบหอมแบบ ให้ลุคแบบหอมสดชื่น หอมแบบ ผู้หญิงที่น่ารักน่ารักหน่อยอ่ะแบบคุณหนูคุณหนูหน่อยนะคะ เพราะว่าสีชมพูส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราแบบฉีดน้ำหอมมันก็จะได้กลิ่นแบบเป็นคุณหนูคุณหนูอ่ะมันจะไม่ใช่กลิ่นที่แบบร้อนแรงเหมือนพวกสีแดง สีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าตาลซื้อมาใช้นะตัว ว่านะคะ cleansing water นะคะจาก Garnier นะ ตัวนี้คือเอ่อเป็น cleansing water ที่เราจะต้องหยด บริเวณผิวหน้านะคะ โดยที่จะช่วยเช็ดล้างเครื่องสำอางออกนะ บางคนเช็ดรอบดวงตาแล้วแสบนะคะ แต่สำหรับตาลเช็ดรอบดวงตาแล้วไม่แสบนะคะ ตาลใช้มานี่ขวดที่ น่าจะขวดที่สามที่สี่แล้วนะ เพราะว่าคือตาลจะชอบเอ่อของไซส์เล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าไซส์ใหญ่มันใหญ่มากจริงตั้งที่โต๊ะเครื่องแป้งอาจจะไม่พอนะคะ เพราะพื้นที่ตอนนี้โต๊ะเครื่องแป้งเต็มไปด้วยเครื่องสำอางนะคะ ไว้จะทำ room tour ให้ดูนะคะ ค่ะ ตัวนี้คือ Garnier นะคะ Light Complete นะคะ Super Foam ตัวนี้เขาบอกว่าสลายเมคอัพและมลภาวะถึง สิบ ชั้นในครั้งเดียวนะคะ ล้างเมคอัพได้เลยไหมอ่ะ
คือที่ซื้อมาเพราะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะเขาบอกว่ารองพื้นชนิดกันน้ำครีมกันแดดชนิดน้ำ blush on แป้งฝุ่นครีมบำรุงผิว ฝุ่นสิ่งสกปรกอนุภาคคาร์บอนควันโรยเซลล์ผิวที่ตายแล้วความมันส่วนเกินโอ้โหขนาดนั้นเลย
อ๋อ ถึง สิบ ชั้นนะคะ แสดงว่าเขาล้างเครื่องสำอางได้ด้วยนะโฟมล้างหน้าของ Garnier ตาลต้องขอบอกว่าตาลเนี่ยเป็นแฟนคลับของเขามากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ รุ่นชาเขียวนะคะ รุ่นหลอดสีฟ้านะ แล้วก็จะมีรุ่นหลอดสีเหลืองต่างๆ แบบต่างๆนะคะ คือตาลชอบเขามากเลย เขาล้างสะอาดนะ แล้วก็ให้ feel ที่แบบ มันไม่เหลือความมันบนใบหน้าค่ะ อันนี้คือครีมกวนอิม กวนอิม รุ่นทองนี่ครีมกวนอิมนะคะ อันนี้คืออันอันใหม่นะตาลจะให้ดูอันเก่านะคะ ครีมกวนอิมนี่ดียังไง คือมันราคาถูกค่ะ ตาลไม่ได้เอามาทาหน้านะคะ เพราะตาลเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะ แต่ว่าตาลเอามาทาบริเวณที่มันแบบว่าด้านๆนะคะ แบบ ในแบบจุดที่มันด้านๆ เช่นแบบว่ารักแร้ <laughs> จุกุแร้นะคะ หรือว่าแบบตัวข้อศอกของเรานะ แล้วก็ข้อข้อพับที่เป็นแบบตรงเข่าที่มันด้านๆนะคะ ที่มันแบบว่าไม่ค่อยลื่น คือแต้มไปนิดๆๆคือตาลว่ามันมันค่อนข้างที่จะทำให้ผิวอ่ะมันขาวขึ้นนะ แล้วต่อไปคือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือ three Minute Miracle นะคะ จาก Pantene นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ตาลไม่พูดแล้วนะ ตาลพูดทุกครั้งที่ไปเซเว่นว่าตาลต้องซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันใหญ่นะคะ หรือว่าอันเล็กนะ ก็คือตาลจะพกนะคะสำหรับการบำรุงเส้นผมของเรานะคะ ให้กลับมานิ่มนะคะ เหมือนกับถ้าเราทำสีผมอะแล้วเราต้องไปแบบหมักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้หมักแค่สามนาทีผมนิ่มขึ้นจริงๆเพื่อนๆ คือแบบอยากจะ recommend ใครไม่เคยใช้ตัวนี้นะ ไม่ต้องเข้าร้านแพงๆก็ได้ค่ะ ตัวนี้สามารถช่วยให้ผมคุณกลับมาแบบว่า เจิดจรัสได้เลยทีเดียวนะคะ ไปลองไปลองตามกันดูนะ นี่เลย สบู่อาบน้ำนะคะ ตัวนี้คือ Bennett Extra White Antioxidant and Whitening นะคะ ตัวนี้เป็น Whitening Soap นะคะ จาก Bennett นะ ใครไม่รู้จักสบู่ Bennett นะคะ สบู่ Bennett เนี่ยจะดังมากเลยก็คือพี่บุ๋มปนัดดานะคะ เป็นพรีเซนเตอร์นะ ไอตัวที่มันเป็นแบบว่าก้อนสีส้มๆนะคะ ก้อนสีส้มตาลก็ชอบ แต่ว่าคือตาลรู้สึกว่าที่ใช้มาตาลจะชอบรุ่นนี้มากกว่านะคะ รุ่นสีม่วงอ่ะ มันเป็น antioxidant ด้วยอ่ะ ตัวนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย grape seed นะคะ เมล็ดองุ่นนั่นเองนะ แล้วก็เอ่อ pomegranate นะคะ ก็คือทับทิมนะ แล้วก็ alpha arbutin นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากลองใช้สบู่เบนเน็ตนะ รุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะ ขาวขึ้นด้วย ซื้อกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ซื้อกันเยอะแยะมากมายเวลาไปเซเว่นนะคะ เป็นอะไรไม่รู้ต้องไปดูที่ครีมซองนะคะ อย่างแรกที่จะบอกก็คือตัวนี้นะคะ ตาลบอกแล้วว่าตาลใช้แล้วชอบด้วยนะคะสำหรับสมูทโตนะคะ Aloe E Snail Bright Gel นะ ตัวนี้นะคะ คือมันแบบมันให้ปริมาณมาเยอะมากนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ข้างหลังตาลเคยให้ดูแล้วนะว่ามันน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยอะไร ตัวนี้มีอะโลเวรา เก้าสิบเก้าจุดห้า นะคะ เป็น Soothing Gel คือสำหรับคนที่ผิวมันมากๆอย่างตาลอะตาลจะเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแบบการใช้ครีมบำรุงที่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็แบบเวลาเราเป็นคนหน้ามันแล้วเราไปใช้แบบพวกที่เป็นบำรุงอะค่ะ มันจะแบบให้ feeling ที่เราไม่ชอบอะ finish feeling ที่เราไม่ชอบ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นบำรุงที่ ผิวอย่างตานะคือเป็นผิวมันขาดน้ำอะค่ะ เราใช้ตัวนี้แล้วเรารู้สึกว่าผิวเรามันดูอิ่มเอิบขึ้น นี่คือ Nami Am Fresh Tamarind Whitening Scrub Mask นะคะ เป็น nine in one เคล็ดลับเพื่อผิวนุ่มใสดูเรียบเนียน ตัวนี้เป็นสครับผิวหน้าที่สามารถสครับได้ทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังศอกในจุดรักแร้ ริมฝีปาก สิวเซียนนะคะ หัวเข่าหรือว่าจะเป็นขาหนีบนะ โอ้โห ได้เยอะขนาดนั้นเลย มันเป็นมะขามนะคะ ตัวนี้เนี่ยตาลเห็นแบบว่ามีมีแบบบล็อกเกอร์เขารีวิวว่าตัวนี้ใช้ดีหลายหลายคนนะคะ ที่เป็นบล็อกเกอร์ที่ดังๆนะคะ ในในเมืองไทยเนี่ยตาลก็เลยลองซื้อมาดูนะว่ามันจะแบบว่า work ไหมไปนี่เลย เปล่งประกายผิวสวยเพียงข้ามคืน Snow Gel Extra White Serum นะคะ เอลซ่าของเรานะคะ มาทำครีมตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ไปเห็นนะคะ มันน่ารักดีนะคะ ตัวนี้ก็คือทำให้ผิวใสขึ้นมั้งเขาบอกว่าเป็นเซรั่มเข้มข้นจากนมผึ้งนางพญาบำรุงผิวหน้าบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ มาค่ะ วิตามินซี วิตามินซีนะคะ เป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นนะ ตัวนี้ก็เป็นวิตามินซีนั่นแหละตาน่ะ ตอนนี้เนี่ยครีมบำรุงนะคะ ขอบอกว่าครีมบำรุงบนโต๊ะแป้งเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เราก็เลยซื้อที่เป็นซองมาซะเลยนะคะ จะได้แบบว่าใช้แล้วหมดไวๆ จริงๆก็ไม่ชอบใช้แบบว่าครีมที่มันอยู่ในกระปุกนานๆ รู้สึกว่า มันจะแบบมันจะเหมือนกับเราทาแล้วมันจะไม่ไม่เหมือนเดิมอะค่ะ ตั้งแต่เปิดฝา แต่ว่าพอเป็นซองมันน้อย ราคาก็ถูกด้วยเราซื้อได้ตลอดเวลาแล้วเราก็ได้ของใหม่ด้วยนะคะ อันนี้เลยค่ะ ตัวนี้ตัวนี้คือ อ่านว่าอะไร เอ็น เอ็น เค น้องนะคะ เอ่อ สเปล ซี ซี ครีม เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ปกปิดริ้วรอยบนใบหน้าผสมสารป้องกันแสงแดดนะคะตาลจะบอกว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ตาลค้นพบว่ามันใช้ดีมาก ตาลใช้มาหลายซองมากแล้วนะคะ อันนี้เนี่ย ใครที่มีปัญหาหน้ามันนะคะ ก่อนที่จะลงแป้งนะ หรือว่าลงรองพื้นนะคะ ตัวนี้คุมมันดีมากๆนะคะสำหรับตาล ตาลเป็นคนหน้ามันแบบ ถ้าให้คะแนนความหน้ามันของตัวเองเต็มสิบก็คือ แปดจุดห้า นั่นเองนะคะไอตัวนี้เลย สมูทโต เซรั่มมะเขือเทศเข้มข้น สิบ เท่า ซื้อ <laughs> เพื่อนถามซื้ออะไรมามากมายเวลาไปเซเว่น นี่ไม่ได้ซื้อภายในครั้งเดียวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราซื้อสะสมมานะ เพราะว่าตาลก็ไม่ได้เปิดใช้ทุกอย่างพร้อมกันนะคะ เราก็ซื้อมาแช่เย็นเอาไว้นะ พออยากใช้วันไหนก็เอาไปทดลองนะคะ อันนี้คือช่วยฟื้นฟูผิวที่คล้ำเสียสะสมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรอ่อนโยนเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวแม้ผิวแพ้ง่ายนะ เป็นเซรั่มมะเขือเทศนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีคนบอกว่าใช้ดี ตาลก็เลยคิดว่าอยากจะใช้ตามนะ เพราะฉะนั้นใครรู้ว่านี้ใช้ดีไหม คอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะซองนะคะ สุดท้ายตัวนี้ก็จะเป็นฟูจิฟองเบียร์เซรั่มนะ ตัวนี้คือเป็นตัวที่ตาลเห็นเขาลงโฆษณาในแบบพวก YouTube แล้วก็แบบโฆษณาที่เราจะต้องแบบว่าเลื่อนดูไม่ได้อะไอเซรั่มฟองเบียร์ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นตาลก็ไม่รู้ยี่ห้อนี้ไหมนะที่เขาบอกอะแต่นี่ไงเขาบอกว่าสำหรับผิวโทรมขาดการบำรุงนะคะ ก็ประมาณว่าไป hangover มาจากแบบไป dance ไปอะไรมาแล้วกลับบ้านดึกอะไรเงี้ย แล้วก็ตื่นเช้ามาหน้าหมอง ก็คือก่อนตื่นเช้ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองไป dance อะไรมาก็คือพอกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามามันจะได้ดู bright ขึ้นนะคะ รายการสุดท้ายนะคะก็คือเป็นภูมิพฤกษานะคะ Herbal Whitening Acne and Spa Melasma Face Mask นะคะ กับภูมิปรึกษา Herbal Complex Face Mask and Scrub Powder นะคะ คือตาลเป็นคนที่ชอบใช้ยาสีฟันของภูมิพฤกษามากนะคะ เพราะว่าแปรงได้สะอาดมากๆนะ ตาลก็เลยแบบตอนแรกก็อยากจะลองใช้พวกว่านสมุนไพรพอกหน้าขัดหน้าจากเซเว่นดูบ้างนะคะ เพราะมันเป็นซองใช้ง่ายดี ก็เลยคิดว่าลองใช้ของภูมิพฤกษาดูนะคะ ก็เลยซื้อมาสองสูตรนะ สูตรสีชมพูนี่มันจะเป็นสูตรลดสิวลดฝ้าจุดด่างดำให้จางลงเพื่อผิวหน้าแข็งแรงกระชับรูขุมขนนะคะ คือสูตรนี้ สูตรสีเหลืองนะ สูตรนี้จะเป็นสูตรสมุนไพรใช้พอกหน้าเพื่อขจัดสิวฝ้ารอยแผลสิวใบหน้าหยาบกร้านและลดจุดด่างดำนะคะ อันนี้เพื่อขจัดสิว ตัวนู้นเพื่อ กระชับรูขุมขนนะคะ เป็นบ้างคะกับของมากมายก่ายกองของตาลนะคะ ในจุดๆนี้จะต้องขอบอกว่านะคะ ตาลซื้อสะสมมาเรื่อยๆนะ บอกแล้วว่าไม่ได้ซื้อครั้งเดียวนะคะ แล้วก็เก็บไว้นะคะ เพื่อมาทำคลิปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นของดีของใช้น่าลองน่าใช้ในเซเว่น อี พี ที่สองแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามตาลกันต่อไปนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์รัวให้ตาลด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง goldenfish สามสิบสอง ของตาลด้วยนะคะ แล้วก็ทุกครั้งเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดนะคะ การรับชมคลิปของตาลนะคะ ก็อย่าลืมกด กระดิ่งนะคะ ซึ่งจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะคะ เป็น notification ในมือถือนะคะสำหรับการรับชมคลิปของตาลตลอดนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย